ไม่ทำเธอเสียใจ
แล้วทำไมสั่งฉันห้ามงอน
ก็แล้วเพราะว่าอะไรเธอจึงชอบย้อน
ก็เธอต้องสอนช่วยบอกดีๆจะได้ไหมเธอ
แต่อย่าสร้างเงื่อนไข
งอน
เรื่องของหัวใจมันสำคัญ
เขามีแฟนใหม่แล้ว
นะ
ถ้าเธอฟังฉันฉันก็จะฟังเธอ
ไหน
ทุกข้อเสนอเรามาตกลงคุยกัน รู้ไหมแฟนเขาใคร
ใคร
เนี่ย ตัวแค่นี้
ฉันว่าดีเธอว่าไม่ดี
แต่ฉันเห็นดีเธอว่าไม่งาม
บางครั้งฉันอยากเอาใจเธอยังมองข้าม
ถ้าเธออยากทำฉันห้ามเมื่อไรก็ใจของเธอ
เห็นเราแต่อย่าสร้างเงื่อนไข
งอน
เรื่องของหัวใจมันสำคัญนะ
ถ้าเธอฟังฉันฉันก็จะฟังเธอทุกข้อเสนอเรามาตกลงคุยกัน พี่กุ้งถ้าเดินไปฝั่งนี้ดูซิเขาจะถ่ายเราไหม ตามมาเหมือนกันนะเนี่ย
ฉัน รักเธอจนหมดหัวใจ
เชื่อได้ไงไหนลองบอกมา
จะให้ฉันบอกกี่ครั้งเธอจะเห็นค่า
ใจออกมาจะหาความจริงใจเจอ
เห็นเราแต่อย่าสร้างเงื่อนไข เรื่องของหัวใจมันสำคัญนะ
อ๋อ ถ้าเธอฟังฉันฉันก็จะฟังเธอ ทุกข้อเสนอเรามาตกลงคุยกันทุกข้อเสนอเรามาตกลงคุยกัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่กุ้งรับรางวัลด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
โอ้วันนี้มายืนถ่ายรูปกันเยอะเลย
มากันเยอะ
ถ่ายรูปหน่อยละกันอุตส่าห์มาแบบนั้นแล้วเนาะ
ครับ
ถ่ายรูปก่อนเป็นภาพนิ่งแล้วกันนะคะอ่ะมาตั้งกล้องเลยพร้อมพร้อมพร้อมไหมจ๊ะข้างล่าง พร้อมแล้วนะอ่ะมาหนึ่งภาพนิ่งนะอ่ะมาหนึ่งอ๋อตั้งกล้องก่อนอ่ะมา หนึ่งสองสาม ภาพนิ่งไง
นะ